กำบอกกัน
ใช่แล้วเนี่ยผมจิ้มไม่ใส่
สารวัตรเอ็ม คืนนี้เตรียมตัวกินลาซานญ่า
อืม จะไปกินนักแต่ว่า แมลงนี่จะได้
คราวที่แล้วก็ลาซานญ่านะ
กินของลำ
กับคืนสปาเกตตี้สองจาน
เดี๋ยวตอนนั้นใกล้กันเด็ดนะ หมูดำจัด
แต่มันอร่อยนะลอง
มันล้ำนะมันกระเด็นแน่ๆนะว่ามันแตก
คนนี้ ชอบมาตอนนั้นกินข้าววันนี้ ทุกครั้งเลย
แรงยามมาเนาะ
เร่งยามมาละ
ไอเอ็มแต่ว่าเขาบอกมาโดนเลยเหรอ
ไม่ว่าอะไรก็เจ้า
เอ็มนี่นะ
ไส้กรอกว่าหัว
หน้ามาตกอะไรมากอกวัดหัว
อืม
นายอยู่เพไปอยู่ขอไปอยู่ปากกลางอย่าง
โอ้ลำแต่ด่ะเอาละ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 
กรอบนอกนุ่มใน
ปิ้งย่างอร่อยอร่อย
เพราะว่ากรอบนอกนุ่มใน
ของลำ
เข้าไปจิ้มแท้นะ
ตอนมีกินยัง
กินมัน
มันยังที่ไหน
มัน อันนี้เปิ้นฮ้องว่ามันหวาน สั่งมาจากภูทับเบิก เป็นดินมัน้ที่ใช้ดินจากภูทับเบิกในการปลูกไม่ใช่มันธรรมดา
โอ
สูงจาก
สูงจากน้ำทะเล
น้ำทะเล1,500
1,500 ฟุต
ก็ยังมาฮื้อคนกินอู้น่ะคนพูดลู่อู้ไปเหี่ยเหรอ
อ๋อ
เลี่ยม
ที่ไหนขอดูอะ ของนึ่งได้
นี่นึ่งไว้นึ่งสดๆใหม่ๆเลยนี่
เอาหัวข้อมูลผิดพลาดเพราะว่า
เนี่ยลำเลย
ดินขี้หมูดำนะจ๊ะ
ไม่เรียกอะ
มีไหมทดลองก่อน
ดินขี้หมูแมวนะล่ะ
ทดลองก่อน
ว่า
แป้งอะว่าของแป้งเนาะ
ลำเหรอ
แน่นอนแล้วของดีตัว
ดู ดินขี้หมูแมวลำเหรอ
ว่ากันไป
มันลำแต่หมอไม่มีทำจะที่จูนะ
ลำ
มาได้
เนื้อมันจะเหนียวนุ่ม
นี่หนักยากว่าแล้ว
เนื้อ
จะหมูแดงของบอก
หน้าจุดๆนี้บอกเลย
เอาแต่เต้นเนอร์
เป็นกำลังใจให้คนซื้อหน่อย
นี่ งวดที่จะได้แล้วเนี่ย ชุดที่จะได้แล้วเนี่ย
สู้ที่จะได้ไหนวะ
เขาจะอะไรคือ
เอาลงหลายรอบแล้วแก
อ๋อหมดแล้วเนี่ย
หม้อนี่อันนี้จะรีวิวหม้อว่ารีวิวจีน
อันนี้เหรอ หันกีบกะจีเนี่ยพักว่าบักกีบอะ ดู
อันนี้นี่อันพอเปิ้ลลงว่าของกินพร้อมแล้วมาละลูกบ้านมาละ
พักพักพัก ดูหน้ากับพักเนี่ย
เออบอกแต่ว่านี่คือกระทะนี่แหละ
อ่ะ
ทีนี้สนับสนุนกระทะนี่กันนะ
จะซื้ออยู่นะบอกหุ้ยซื้อที่ไหนประเดี๋ยวเนี่ย
ครับพี่
ตักสี่ออนไลน์
ถ้าหมูซื้อที่ไหนก็ฝากไปซื้อกันเนอะ
โน้ตปักก็มีแค่
นี่หมู
ปูอาร์ตก็มีนะคะ
โอ้แล้ววุ้นเส้นไข่ว่าบัจจี้บ้างไหมเดือเต้าเกาจะได้น่ะ
โอ้ คำนี้จะมาซื้อละวุ้นเส้น
เป็น
พักกะ
พัก
แป้งไง
เคินพักกะเคิน
พักจะเอามาอย่างละมัดอย่างละ
อันที่ลำคือจีน
ในตู้ก็มีอยู่พัก
ไข่ใส่เขา
เดี๋ยว
เตี้ย
มากิน
ย้อนจะได้ซื้อซีนแหมรอบเพราะว่าผักเหลือ
โอ้โอ้
ไปที่ไหน
บักว่าแล้วอ่ะสวัสด
ใคร
ระวังมาอยู่ใกล้จะแตกเส้นหน้าแน่
สวัสดเตะใส่ปากนะ
แล้วอันปูอัดก็ไม่เนอะ
แถมเดี๋ยวเนี่ย
เอาละมาเพิ่มอีก2 คนละ น้ำมาช่วยกินหน่อย
มาเร็ว
เหลือไปเลอะ
ปูอัดเหลือ
เราหมูในตู้เย็นก็มีอยู่
เอาถ้วยมาแล้ว
กินดีกินล้ำ พี่เนม
หมูเด้งก็มีนะ
มานี่
เออน่ะเนมไป
ขอกีบจิ้นก่อนเปิดละพัก
โอ้เอาตะเกียบยังมีข้างเดียว
อันนี้มาสนใจเด้อ
เอาไว้ก่อน
จับไหน
โอ้โลดเหรอ
ตกคุณเอาตกคุณเอาครับ
เออเฮ้ยดีแล้วเฮ้ย
เอามามันครบเหรอ
มีอยู่ก่อน
มันจะเหลือวะ
เนมมีอยู่กับตะเกียบอ่ะ
มีอยู่ เดี๋ยวมึงไงเป็นแล้ว
เอาเพื่อนในเวทค่ะ ถ้วยค่ะเรามีถ้วยหมดละเอาไปใส่ใน
ในตู้เหรอถ้วยอ่ะ
ก็ล็อกจีนเป็นดีเป็นลำดัก
พักมาใส่กันได้
สุดยอด
แม่น
ผักเหลือ
จับมากินหมูกระทะ
เตือนหน้านี่เราแบบซื้อผักละ
เอาออกก่อนเอาออกก่อนพักเอาพักออกก่อน
ทุกอย่างครับหมูเดี๋ยวครับใส่
เอามาหาในกลุ่มกะ
หมูไว้ที่หลังไปยาวพักออกก่อน ที่มันซุกแล้วอ่ะ
ความสามัคคีต้องมีนะ
ที่พักอ่ะที่พักของกระตัวอ่ะ
อ๋อ
โอเคเด้อ
ผมแค่นับอีกพักมันมื่นพักมันมื่น
พักมากีบนี่
พักมันรื่นพัก
เฮ้ย
อีกมาคลื่นมันใจจอน
ไอ้สกีนั่นแหละ
ถึงว่าละ
ต้องได้สะกิดนะ
พักมันมื่น
จีนนี่มันหมดก่อนเอาพักให้เหลืออย่างเก่านะ
พักที่นี่แล้วฮะ
อู้ ลงแพลอู้ไอแพรกับแปลมาได้ยินแต่ไม่ยินจะได้สะกิดอะ
ไม่อย่างน่ะ
พักมันมื่นนะกี้ไหม
ตักพักของแรกตักพักของแรกตักพักของแรกก็ตักพักว่ะพี่มีแข่งหน้ามือกินกันกินแบบ
แต่ถ้าเขาบัดทายนะตักกะจีนนี่ เดี๋ยวนี้ทายเนี่ยตักพักไปพ่อง
ได้เนี่ย
จะเอาพักใส่ไงเนี่ย
ไง
มันกี้มันได้มันต้องใจจอนตาเขา
น้องแพลจะได้สะกิด
รอบหน้าเราต้องมีไส้อ่อนนะตู่
มาใครอยากกินก็เข้ามาดูเยอะๆแล้วก็เอาไปทำเนอะ
เออใครมากอะยัง ใครมากอะยังก็ request มา
ทดลองว่าล้ำ
เอาไส้ดิมันจะเปื่อยว่าน้ำต้มนัก
แตกลุบๆลับๆนั่น
เดือนหน้าเผื่อหลอมเหรอเดือนนี้ไก่กันหรือยัง
เดือนหน้าวันที่13
วันหยุดแต่12วันหยุด
แม่
เป็นวันอะไรยัง
แต่วัดมิกเนี่ยก็กินทุกอย่าง
วันพิเศษ
พิเศษอะไรยัง
ตั้งแต่หมูกระทะมัน
ก่อนวัน
จำได้
นึ่งแล้วก็มาโยเกิร์ตแถมละ
ไอยังที่เกิด
ก่อนวัน
จำวันเกิดได้
มันเกิดมีให้จำได้
อาร์ตี้ไปบอกเมียแล้วมั้ง
มันเกิดมีให้จำได้นะ
จริงจังบอกเฮ้ย ไอ้เพศอู้นี่แบบเป็นจริงจังเหรอ
เห็นไหม น้ำมันลงไงพี่
ไปที่เดี๋ยวเต้
นี่กลุ่มที่3ครับ มาละ
กลุ่มที่สามใจเงียบ
ครับ มาดู
กำหนดการนี้เนาะ
สรุปผลประกอบการเป็นไงบ้าง
กำหนดการอ่ะคือเวลานั่นน่ะ
ผักเหลือนิดนึง
แต่สถานที่มันมีอ่ะ
หมูผมว่าแล้ว
สามจาน
เนื้อนี่หายไปหมดละ
เนี่ยใหม่ครับ
เดือนหน้าขอจองสามจานเนอะ
เหลือวุ้นเส้นมีไข่แตะเลย อร่อยอร่อย เมนูนี้
เอามา
นานๆกินครั้งหนึ่ง
ไหนก็
นานๆหนึ่งอาทิตย์
เข้าพี่เอ็มอ่ะ
นานๆหนึ่งอาทิตย์
อ๋อเข้าแต่ข้างล่าง
งบใช้งบมันน้อย กินได้หลายคน
ลูกของเรานั่นอ่ะ
ต้องหมูกระทะ
แน่แน่
อ๋อลูกใหญ่
อร่อยอร่อย
ดีได้ไงไม่ต้องโทษใคร
เนมก็ล็อกจิ้มอย่างเดียว
มาข้างหลังก็มาโทษตัวเอง
พักเพิกมาสนใจสักอย่าง หันแล้วตะกี้เนี่ยผ่านไปชั่วโมงป่ายัง กินได้อยู่อะ
พักก็ยังอยู่เต้ากะหวะ
แม่น อ้ามโอ้โหอร่อยอร่อย
กินตั้งได้กินกินเนี่ย
<laughs>
แต่ถ้ากินแบบติดมัน
อืม
มูนี้เขาให้จะปวกอ้วน
อืม อัลลอฮ์
เดือดมากเลย้
โอ
เดือดมาก
กินสดๆควันออกกรุ่นกรุ่น
ตัวรอกันยัง
เหลือไข่เหลือพักนิดหน่อย
ว่าไงก็ว่านั้นเนาะ แต่ว่า ผอว่า
เน้นมีบ่เน้น
ต้องเชื่อ
มีบ่ มีไฟบ่